ฮัลโหล สวัสดีจ้ะพี่จ๋ากลับมาเจอมาเจอกับเจนิดในรอบค่ำเช่นนี้นะจ๊ะพี่จ๋ากับการเติมครั้งที่สี่นะ ทุนสี่ร้อยสิบบาทนะจ๊ะพี่จ๋านะเฮ้อทุนแบบ กลางๆ อันนี้เรียกว่าทุนกลางๆนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ ก็เช่นเคยนะจ๊ะคลิปวิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำเนาะ มาจ้ะ มาดูกันว่าลัคกี้ช่วงนี้จะไปในทางทิศไหน จะรอดหรือไม่รอด จะปังหรือไม่ปังนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ ช่วงนี้ก็ เอ่อค่ายที่เจเล่นนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ ก็ เขามีกิจกรรมหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ แต่ เห็นเพื่อนไปสมัครแบบว่าเขาแจกอะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเจ๊ไปหาข้อมูลมาให้นะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ มาเดี๋ยวพูดเยอะเกินไปแล้ว เดี๋ยวเริ่มเกมกันก่อน ขอเดินที่เบ็ดสามนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ อีหยังก่อน อีหยังก่อน ไปยาวๆจ้ะพี่จ๋า ขอให้ได้ขอให้โดน ขอให้เป็นวันที่ดี วันที่ดือ เออ อยู่ๆก็จะกลางเดือนแล้วงงเป็นไก่ตาแตกไปเลยสิจ้า เอาอีหยังก่อนล่าสุดบอยงบอหยุดบอเอหยัง แต่มาทีแปดสิบเจ็ดบาท เอาว่าไง จัดมาไหม เออ มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ พระเจ้าช่วย พระเจ้าช่วยกล้วยทอด ไปสิพี่จ๋าก้อนโตก้อนใจก้อนไม่ผ่อนเจนิสสิพี่จ๋า ดาวนี้จัดมาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทเก้าสิบสตางค์จ้ะพี่น้อง สวยนะว่าไป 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 เอาอีก เอา ยังไงก็ scatter ลง พี่น้อง มา เป็นสามสู้ชีวิตเวอร์ เปิดด้วย bet สามแล้วแบบมาสวยๆ แต่เปิดแรกๆก็นะ ลงหวบเดียวจนไปถึงแบบจากห้าสิบเหลือสามสิบ auto แบบไม่ยงไม่หยุด แล้วอยู่ดีก็ขึ้น อ่ะ ขอให้ได้ขอให้โดนละกัน มา สวย สิบหกบาท จัดมา เจ็ดสิบสอง พี่น้อง มาจ้ะพี่จ๋า มาจ้ะ มาจ้ะ ไปพี่น้องไป มันต้องอย่างนี้ เออ โอเค ถือว่ามาได้สวยฟรีเกม ไม่รู้ว่าจะไปได้สวยแค่ไหน แต่ลุ้นกันละกันนะ ลุ้นกันไปจ้ะพี่จ๋า มาห้าบาทสี่สิบสตางค์ บายพัดใบใจสิบแปดบาทจ้ะพี่จ๋า ไปต่อเนาะ ไปต่อ หมดรอบหมดรอบ สุดท้ายท้ายสุดปั๊บเขาให้นี่แน่ เป็นไงสิบโยกจ้ะพี่จ้ะสิบโยกมาแล้วจ้าหนึ่งร้อยสิบแปดบาทโอเคเบ็ดสามก็ประมาณนี้แหละนะให้ประมาณนี้ก็ดีใจแค่ไหนแล้วจ้ะพี่น้อง มา เออ บายพัดบายใจ ไม่ถึงบาทก็มาอืม มา ป๊าบเขาให้ โอเค สวยสองบาทสี่สิบ ไต่ไปเลยเลยกันไต่ไปเลยแล้วกัน เบ็ดห้ามา สามสิบไป ยังไงก็ฝากสนับสนุนช่องใหม่เจด้วยนะจ๊ะพี่จ๋านะนิดหน่อย พี วี เด้อจ้ะ นะ ไม่ถึงบาท อือหือสองบาท มาดอกนี้ว่ายังไงสี่บาท มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้เข้าปั้นมา ไปได้สวย ไปได้ไกล โอ้โหมันไม่ไปไหนเลยล่าสุดนะ ทุนสี่ร้อยบาทก็อยู่นี่แหละ มาปงมาไปไหนเลย ลงดีกว่าเขาเล่นแบบสามเหมือนเดิม ไปตีแล้วกันมา เปิดยาวๆไปถ้าจะหมดก็น่าจะหมดกับอันนี้แหละมา อืม สักทีดิ สวยๆเช่นนี้มาไหมป้าบให้เจ็ดสิบสองบาทจะพี่จ๋าเลิศ เอาอีกอันนี้ว่ายังไงยี่สิบบาทสี่สิบสตางค์ตัวดอกนี้เจ็ดสิบเก้าบาทเลิศ เอาอีกไหมรางวัลก้อนโตก้อนใจก็มาเอฟจะพี่จ๋า จัดมาจัดมา เอาสิเอาแบบพรวดพราดสักทีสิร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทมา เจได้ทิ้งช่องทางการสมัครไว้ให้แล้วนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะใครที่แบบว่ากำลังหาเอ่อเจ้าใหม่เล่นหลายๆเจ้านะจ๊ะพี่จ๋าเนาะก็ติดตามช่องเจได้นะเพราะเจมีหลายเจ้าให้ได้ร่วมสนุกกันนะจ๊ะพี่จ๋านะ ถามว่าเจมีส่วนได้ส่วนเสียไหมไม่จ้าพี่น้องนะ สมัครก็มีเงินมาเล่นก็ดีใจแค่ไหนแล้วเนาะเจ๊ก็เปลี่ยนบ่อยเหมือนกันนะ อุ๊ยแตกมันว่ะ แตกมันว่ะ แตกมันนะ scatter ไม่ลง แต่ก็เล่นนานอยู่ได้หกร้อยได้กำไรสองร้อยกว่าบาทเนี่ยโอ้ ใจเย็นทุกอย่างต้องใจเย็นเท่านั้น มา แตกเล็กแตกน้อยอีกแล้ว แตกเล็กแตกน้อยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สักทีดิ สักทีดิ เออ ไม่พัดมาไหมสิบสองบาทว่าไง ไปต่อด้วยคิวจัดไปสี่บาทแปดสิบ แซลมอนมาแปดบาทจ้ะพี่จ๋าเทยังไงเอ้ยแตกเล็กแตกน้อยแตกแบบ มาโอเคได้อยู่สามสิบสอง ไปต่อไปต่อ เคมากับข้าวปั้นว่ายังไงเจ็ดบาทยี่สิบ ดอกนี้สิบหกบาทเลิศ โอเคสวย เออได้มันอยู่ได้มันอยู่ ดอกเดียวเท่านั้นดอกเดียวเท่านั้น สักที สักทีดี เออมาสักทีดีวะ นานแล้วนะ เคมาไม่ถึงบาท เออ หมดรอบ มาขอละ เบ็ดเจ็ดละกันปะ ยาวๆกันเลยจะพี่สานะเจ็ดร้อยกับเบ็ดเจ็ดเออ ว้าไป ยังไงก็สามารถดูเกมอื่นๆที่นอกจาก Lucky Neko ได้ที่นิดหน่อย พี วี นะจ๊ะพี่จ๋าเนาะฝากสนับสนุนช่องใหม่เจด้วยเด้อพี่น้องนะ จีบมาจีบมาจีบฉันที มาจีบมาจีบฉันที ไม่แตะพันสักทียากเหลือเกินเนาะ พบทุนมาตั้งสี่ร้อยบาทแน่ bet เจ็ดจะปราบเซียนเราไหมแค่นั้นแหละปกติ bet เจ็ดอือตลอดเลย ไม่เป็นไร ได้เยอะก็เพราะ bet เจ็ดเสียเยอะก็เพราะ bet เจ็ดจ้ะพี่จ๋า เออไม่รู้เป็นไรช่วงนี้อุ๊ยมา มาแล้วพระเจ้าช่วยกล้วยทอด พระเจ้าช่วยกล้วยทอดโอ้ my god ไปจ้ะพี่จ๋า super mega สามร้อยแปดสิบสี่บาทสวยงามพระรามเจ็ดยอดจ้ะพี่จ๋าอืมเสียงแหบเสียงแห้งอีกแล้ว มามาตอนนี้ยังไงป้าบเขาให้สามสิบเก้าบาท ขอเดินไปเก้าแล้วกันขออนุญาตข้าม bet แปดไปนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ มา สนับสนุนเจ๊ด้วยการกดไลค์ช่องนะจ๊ะพี่จ๋านะ ใครจะสมัครก็สามารถสมัครตามได้นะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ ถ้ามีกิจกรรมอะไรดีๆเดี๋ยวจะมาบอกด้วยพี่น้อง หรือสามารถเดี๋ยวเข้ากลุ่มกับเจได้นะจ๊ะพี่จ๋าว่าว่าเออแบบทักมาถามว่ามีกลุ่มไหนแจกกิจกรรมอะไรยังไงนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะเดี๋ยวทักมาถามได้เดี๋ยวจะชวนเข้ากลุ่มอยู่ดอก ถามว่าเจได้ เจสมัครนานแล้วพอแบบ ไม่ได้สมัครใหม่ก็แบบไม่ได้มี เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้มีแบบ ได้เล่นกับเขาเออ ตอนนี้ก็คือแบบปะลำปะลำให้เพื่อนไปสมัครเพื่อนก็ได้อยู่ โอ้โหเรามีกิจกรรมตอนที่เจสมัครไปแล้วงงเป็นไก่ตาแตก ยังไงโอ้ยร้อยแปด อือหือมาสิ ขออนุญาต <coughs> แฮมแฮมก่อน เสียงแหบเสียงแห้งจะพี่จ๋านะร่างกายขาดน้ำ สวย เออไปสิจ๊ะ ไปสิจ๊ะพี่จ๋า ไปสิจ๊ะพี่จ๋าขอให้ได้ขอให้ล้นขอให้ปังขอให้เป็นวันที่ดี เริ่ม เริ่มเลย มาสิ ป๊าบเขาให้ สวยร้อยแปดบาท ปั๊บเขาให้ สุดท้ายท้ายสุดจะพี่จ๋าสิบยกมา อืมร้อยสามสิบสองบาท โอ้ my god ป่ะประมาณนี้แหละดีแล้ว มา มาเถอะ อือโอเค โอเค ลงอีกแล้ว แต่จะได้ไหมก็อีกเรื่องรอบแรกทำไว้แย่อยู่ ไม่ใช่รอบแรกรอบเมื่อกี้จ้ะพี่สาวมา ปั๊บเขาให้ ป๊าบเขาให้ ป๊าบเขาให้ เคมาสวยเจ็ดสิบเก้า อันนี้แหละ ว่ายังไง ร้อยหกสิบสอง จัดต่อไป โอ้โห ได้ไหมก่อน สวย อือหือคูณสี่สิบจะไปสามมาสิบยกอย่างงี้ว่าไง ไปให้สุด ไปให้สุด แล้วอยู่ตรงที่ร้อยห้าสิบเจ็ดบาท โอเค ประมาณนี้แหละของฟรี ดีกว่ามันจะไม่ได้อะไรเลยนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ ลงน้อยทำรังแต่พอตัวสิพี่จ๋า ขอบ้าบินสักทีปะ สิบเบ็ดสิบกับพันสามมันก็ โอเคนะ มันก็ประมาณนี้ละไหม ละไหมละไหม ขอบคุณอย่างยิ่งนะจ๊ะพี่จ๋าทุกการสนับสนุนที่ติดตามเจที่กดไลค์คลิปให้เจนะจ๊ะพี่จ๋านะ มา อันนี้หาแบบแตกแบบล้างตายากสุดอะไรสุด อือหือ จะได้ไหม แกว่ามันจะมาให้ไหมหรือยังไงเอ่ย ไปต่อสิบ auto ก็พอ ไม่อยากจะเสี่ยงเยอะ มา สักทีคิวมาสี่บาท ยังไงไปต่อไม่สิบมาไม่ถึงบาทก็แล้วแต่ดอกนี้ว่าจังไหน ว่าจังไหนมีคอมโบ เอาอีกแน่จริงมาสิใบพัดใบใจน่ะ เออ รออะไร อุ๊ย เห็นไหม เลิศ โอ้ พี่น้อง พระเจ้าช่วย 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 พระเจ้าช่วยกล้วยทอด โอ้ my god มันต้องอย่างนี้สิวะ super mega หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดบาท โอ้โห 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 หมดคำสิเวา ไปต่อสิจ้าพอมีแรงเล่นต่อยาวๆหน่อย มา ตัดหนักๆไปเลย ขอข้ามไปที่เบ็ดสามมาเลยปะ สามสิบนะ ขอให้เป็นคืนวันที่ดีของเรา ปาบเขาให้ ปาบเขาให้ ไปต่อ อยากเล่นเบ็ดห้าสิบมานานแล้วขอลองสักสิบโยกสิ โอ้โห พอเลยแบบนี้ก็พอสิจ้า จนจะหมดพอเบ็ดห้าสิบมานี่ มาเขาเล่นเบ็ดสิบนี่แหละกลมๆสวยๆ ไม่ว่ะเจ๊ว่าเล่นเบ็ดน้อยๆดีกว่า เบ็ดห้า <laughs> เป็นห้ากับพันแปดไม่เป็นไรช่างมัน อ่ะ โอเคเจ๊จะเล่นแค่นี้แหละ สามสิบ auto พอเลย นกน้อยทำรังแต่พอตัวดีกว่า บางวันว่างก็จะทำคลิปยาวให้นะจ๊ะพี่จ๋าเนาะบางวันก็แบบเออทำสิบกว่านาทีก็ต้องเข้าใจด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าเพราะว่า เสียงแหบเสียงแห้งเดี๋ยวนี้ใช้เสียงทะเลาะกับ เด็กข้างบ้าน นะเด็กน้อย ชอบมาป่วน อือหือ เออ สักทีสี่สิบห้า โอเค ตามนี้จะพี่จ๋าถือว่าได้กำไรอยู่ที่พันสี่นะจ๊ะพี่จ๋าเนาะแต่เท่าที่เติมมานะไม่มีครั้งไหนที่ ขาดทุนนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะสำหรับยุคนี้เพราะว่า ไอ้ที่ขาดทุนก็ไม่ใช่แล้วได้กำไรหลักสิบก็มีจ้ะพี่จ๋าเลิกเล่นก่อนนะแบบได้กำไรเยอะก็มี เออแบบได้กำไรแบบเสียดเช่นเสียดเฉียดเออเฉียดเส้นยาแดงก็มีนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะแต่ก็ถือว่าวันนี้ไปได้สวยสำหรับ Lucky Neko นะจ๊ะพี่จ๋านะยังไงก็ฝากช่องใหม่ด้วยนะจ๊ะพี่จ๋านิดหน่อย พี วี ฝากไปกด subscribe คนละยอดนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะกดไลค์คลิปให้ด้วยยิ่งดีแล้วก็ขอบคุณอย่างยิ่งนะจ๊ะพี่จ๋าที่อยู่เป็นเพื่อนกันจนจบคลิปนะยังไงวันนี้เจก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง